ขึ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับซึ่งชาว เอ ซี หรือชาวอัสสัมชัญจะมาร่วมกันเรียกว่ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็จะติดตามดูบรรยากาศในวันนั้นนะครับว่าจะเป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือไม่นะครับในช่วงที่สองเมื่อสักครู่นี้คงจะได้รับฟังกันแล้วนะครับตัวอย่างของเพลงเพลงหนึ่งที่คุณจิตรนาถ วัชรเสถียรได้แต่งขึ้นมานะครับมีความเรียกว่าสง่านะครับองอาจเหมือนกับเพลงมาร์ชแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถขยับท่วงท่านะครับเต้น <laughs> ลีลาได้ด้วยนะ
ได้พอประมาณ
นะครับเต้นรื่นเริงบันเทิงกันได้ด้วยนะครับเป็นนี่ครับเป็นลักษณะนะครับของเพลงที่คุณจิตรนาถ วัชรเสถียรนะครับได้ฝากไว้นะครับในผืนแผ่นดินนี้หลายๆเพลงใครๆก็ที่เคยขับร้องนี่คงจะได้ฟังกันนะครับตอนนี้รู้สึกติดต่อคุณบิลลี่โอแกนมาได้แล้วนะครับเป็นอีกเพลงหนึ่งมีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่คุณบิลลี่โอแกนขับร้องนะครับและคุณจิตรนาถ วัชรเสถียรได้แต่งขึ้นมาคือเพลง เอ ซี ที่รักเดี๋ยวไปคุยกับคุณบิลลี่โอแกนด้วยกันนะครับคุณจิตรนาถกับคุณกิตกมลครับสวัสดีครับคุณบิลลี่ครับ
สวัสดีครับชัยวัฒน์ครับ
ผมอยู่กับคุณจิตรนาถกับคุณกิตกมลด้วยนะครับคุณบิลลี่ครับ
ครับผมสวัสดีทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณบิลลี่ครับรู้สึกยังไงบ้างในการที่มีโอกาสขับร้องเพลงเพลงหนึ่งที่ถือว่าเพลงที่ระลึกในโอกาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของอัสสัมชัญคือเพลง เอ ซี ที่รักเนี่ยครับ
ก็มีความภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นเพลงของสถาบันของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ เป็นโอกาสพิเศษจริงๆที่สถาบันก็ครบรอบครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีนะครับ ดีใจครับ
ครับคุณบิลลี่โอแกนจำรหัสตัวเองได้ไหมครับอัสสัมชัญหมายเลขอะไรครับ
สองแปดสี่หนึ่งแปดครับ
โอ้โหทันทีเลยนะครับเรียกว่าอยู่ในหัวใจอยู่ในสายเลือดเลยนะครับครับคุณบิลลี่นี่รู้สึกจะอาชีพเดียวกันกับคุณกิตกมลมั้งครับเพราะว่าเห็นบริหารคลื่นความถี่วิทยุหรือว่าดูแลจัดการในเรื่องตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ผมทำอยู่ที่สถานี เอ แบค Channel นะครับ เป็นโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมของมหาวิทยาลัย เอ แบค ครับ
เป็นผู้บริหารระดับสูงเลยนะครับ
ไม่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 สูงนะครับ เป็นผู้อำนวยการเฉยๆครับ
ครับคุณบิลลี่นี่ก่อนนี้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ในตอนแรกๆนะครับตอนนั้นยังไม่ได้ฉายแววในเรื่องของการเป็นนักร้องนักดนตรีเท่าไหร่เลยนะครับ
ครับ ครับ
อยากจะเรียนถามคุณบิลลี่สักหน่อยหนึ่งนะครับว่าได้รับการถ่ายทอดหรือปลูกฝังอะไรมาจากอัสสัมชัญบ้างไหมครับในเรื่องความเป็นศิลปะศิลปินเนี่ยนะครับ
เอ่อจริงๆแล้วคือเป็นเป็นแคทอลิกด้วยนะครับ
อ๋อฮะ
นะครับ ในส่วนของการที่ที่เป็น นักเรียนอัสสัมและเป็นแคทอลิกเนี่ย ตอนสมัยที่ผมเรียนผมก็ทำให้ได้ร้องเพลงในโบสถ์
ร้องเพลงวันอาทิตย์
เล่นออร์แกนในโบสถ์นะฮะ
ครับ
นะครับ ทีนี้เพลงของในโบสถ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีรูปแบบของดนตรีที่ มันทำให้เราเรียนรู้เรื่องคอร์ดต่างๆมากขึ้นนะครับ ก็ได้เอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยเข้ามาใช้ในในในการแต่งเพลงในอนาคต
ครับ
ตอนแรกตอนเราเด็กๆเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าวันหนึ่งจะได้มาใช้ความรู้ที่เราจากที่เราเคยเล่นออร์แกนในโบสถ์เนี่ยนะครับ
อืมครับผม
ครับ
มาใช้ประโยชน์จนทุกวันนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
นำไปประยุกต์ใช้ในหลายๆด้านในการดำเนินชีวิตการดำรงตนอะไรต่างๆนี้ได้ด้วยนะครับเเพลงของคุณจิตครับ
ก็สำคัญนะครับคืออัสสัมชัญก็ คือให้ให้ให้หลักให้หลักกับเราไว้นะครับ ทั้งเรื่องของของความรู้ความคือจะมีคำกลอนที่บอกว่าจงตื่นเถิดเปิดตาหาความรู้เรียนคำครูเรียนคำพระเจ้าเฝ้าขยันจะอุดมสมบัติปัจจุบันแต่สวรรค์ดีกว่าเราอย่าลืมนะครับ Father คุณพ่อฮีแลก็เคยเป็นเป็นผู้พูดคำนี้ไว้นะครับ
ครับคุณบิลลี่ต่อจนครบบทเลยนะครับว่าสักครู่คุณจิตนาถกับคุณกิตกมลก็ได้ได้เอ่ยถึงนะครับทุกคนเอ่ยถึงคำนี้มากๆเลยผมว่าอยู่ใน
ใช่ครับคำนี้เป็นคำหลักของเราครับคือว่าสวรรค์ดีกว่าอย่าลืมครับ
อืมครับผมครับคุณบิลลี่เพลงของคุณจิตนาถเนี่ยร้องยากไหมครับ
เอ่อร้องจริงๆแล้วร้องไม่ยากนะครับแต่ผมผมมองว่าเป็นเป็นคำที่มีมีคำร้องง่ายๆนะครับแต่ว่าแต่ว่ามันมันกินใจนะครับหมายถึงว่าฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออเรา
อืม ครับ
มันเป็นมันเป็นความรักของรักรักเอซีนะครับ
ครับ
คือเราไม่ได้รักหมายถึงว่าไม่ได้รักตัวโรงเรียนเรารักในความเป็นอัสสัมชนิก
อืม
นะครับในความเป็นส่วนหนึ่งของอัสสัมชัญนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกๆวันนี้เพื่อนเพื่อนเราทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้รับความช่วยเหลือจาก พี่น้องอัสสัมชัญนะครับอัสสัมชนิกนะครับทั้งรุ่นพี่นะครับในในวงการในสถาบันต่างๆเนี่ยมีมีอัสสัมชนิกอยู่ทุกวงการเลยนะครับ
ครับคุณบิลลี่ได้มีโอกาสพบเจออัสสัมชนิกในแต่ละรุ่นที่ว่ามานี้บ่อยไหมครับ
บางทีปกติถ้าเจอกันแบบว่าพูดคุยกันนานๆเนี่ยไม่บ่อยครับแต่ล่าสุดก็ รุ่นผมก็เพิ่งเลี้ยงอัสสัมชัญไปเมื่อสักประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับก็เลี้ยงที่โรงแรมตะวันนาสุริวงศ์ก็ได้เจอเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเกือบหมดนะครับเป็นเป็นเป็นงานที่มารวมตัวกันเยอะมากเลยครับ
และแน่นอนวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ก็คงจะนัดเพื่อนๆมาเจอกันที่โรงเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
ครับคุณบิลลี่ครับแล้วในส่วนของงานวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยนอกจากเราจะไปร่วมงานแล้วคุณบิลลี่ได้รับมอบหมายมีส่วนความรับผิดชอบอะไรอื่นๆนอกเหนือจากขับร้อง เอ ซี ที่รักไหมครับมีอื่นไหมครับ
อ๋อไม่ไม่มีครับเพราะว่าเอ่อคงคงมีมีส่วนในเรื่องของการร้องเพลงเพลงนี้นะครับแต่ว่าในส่วนอื่นก็มีอัสสัมชนิกท่านอื่นๆก็คงก็คงช่วยช่วยกันรับผิดชอบแบ่งหน้าที่กันไปนะครับ
อืม อืม ผมถือว่าแต่ละท่านนะก็ใช้ความสามารถในในตามที่ตัวเองถนัดนะครับเข้ามาช่วยในหลายๆด้านกันนะครับผนึกกำลังกันจริงๆนะครับมีอะไรจะถามไหมครับคุณจิตนาถ
ครับผม ครับผม
คุณกิตกมลจะถามคุณวิลลี่โอแกนไหมครับ <laughs> ได้เจอคุณจิตนาถกับคุณกิตกมลบ้างไหมครับในช่วงเวลาแต่แต่ละช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจอกันบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยเจอครับบางทีก็โทรคุยกันกับอาปุ๊กนะครับ
อ๋อครับ
นะครับ
ผมผมกบครับ
ครับอาปุ๊กก็แต่งเป็นนักแต่งเพลงก็ก็ก็เป็นเป็นญาติญาติกันด้วยนะครับก็
อ๋อ
เจอกันก็นานๆทีครับไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเพราะแต่ละท่านก็มีภาระแต่ว่าเพิ่งเจออาปุ๊กครั้งที่แล้วก็เวลามีอะไรโทรมาให้เรียกไปร้องเพลงก็จะไปตลอดนะครับของนัจจิด้วยเหมือนกันครับนัจจิมาคุณจิรพันธ์อังสวานนท์นะครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
คุณกิตกมลนี่จะจะเป็นคู่แข่งกันได้ไหมครับเพราะว่าเขาอยู่สทร
คงจะเป็นคนละประเด็นกัน
<laughs> วิทยุกับทีวี
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ไม่อาจจะอยู่ในสายอาชีพใกล้ๆกันนะครับ
ครับ
ครับ
พวกเราอัสสัมชัญนิกที่มาอยู่สายของด้านดนตรีศิลปะหรือว่ามีเดียก็ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะนะ มีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในวงการหลายๆวงการเมื่อเมื่อวานนี้ผมคุยกับคุณนายกสมาคมโกรบชิรวนนท์บอกว่ามีตั้งแต่องคมนตรีนะครับจนถึง
ครับ ครับ
ผู้พิพากษานักกฎหมายในในทหารในตำรวจอะไรอีกเยอะแยะมากนะครับในวงการบันเทิงเพิ่งจะทราบเนี่ยนะครับว่ามีหลายท่านมากมายคุณวิดีโอแกนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
มีความรู้สึกอะไรกับสถาบันที่จะฝากบอกเอ่อถึงเพื่อนๆ เอ ซี เพื่อที่จะเชิญชวนไปพบกันวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับคุณวิริครับ
ผมคิดว่าอัสสัมชัญก็เป็นเป็นสถาบันที่ไม่ได้สอนเราเฉพาะเรื่องของความรู้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องของจริยธรรมนะครับสังคมในในในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นเป็นสังคมที่เรียกได้ว่ามีมีการแข่งขันหรือเขาเรียกว่าการแข่งขันแบบเสรีอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
บางทีให้ทำให้การแข่งขันเหล่านี้ทำให้คนนะครับละเลยคุณค่าของจิตใจไปบ้างนะครับ
อืม
นะครับหรือว่าการขัดแย้งประเด็นต่างๆในในสังคมเนี่ยคือถ้า
ครับ อืม
ถ้าทุกๆคนไม่รู้จักที่จะแพ้ชนะและไม่รู้จักให้อภัยเนี่ยนะครับ
ครับ
สังคมมันก็จะดำเนินไปอย่างอย่างติดขัดหรือมีปัญหาทีนี้การที่เราเป็นนักเรียนอัสสัมเนี่ยนะครับโรงเรียนก็สั่งสอนเรามาทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เราจำเป็นจะต้องยึดความดีนะครับความถูกต้องและจริยธรรมเป็นหลักเพราะถ้าเช่นนั้นแล้วเนี่ยถึงเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจหรือคุณค่าในทางโลกเนี่ยนะครับแต่ถ้าคุณค่าในทางศีลธรรมและจริยธรรมของเรานั้นล้มเหลวเนี่ย
อืม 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 ครับ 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 ครับ
ผมก็คิดว่าคุณค่าของความเป็นอัสสัมชนิกของเราก็จะถูกทำให้ลดลงไปด้วยเพราะว่าอัสสัมชัญนั้นไม่ได้สอนให้เราเป็นคนมีความรู้อย่างเดียวสอนให้เราเป็นคนที่ มีจิตใจที่ เสียสละแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับ
จิตอาสา อ๋อพูดเก่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเปล่าไม่ทราบครับเนี่ย <laughs> ครับลองเอ่อเราคงมีเวลาให้รบกวนให้คุณบิลลี่โอแกนได้กรุณาร้องสดๆให้ฟังกันสักท่อนสองท่อนได้ไหมครับในเพลง
ครับได้เลย
เอ ซีที่รักครับ
ต้องต้องขอโทษจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้คือไม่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 มีเนื้อเพลงอยู่ในมือครับพอดีผมประชุมอยู่
อ๋อ ไม่มีเพลงในมือนะครับ
<laughs> แล้วนี่นี่เดินออกมานอกห้องประชุมก็เลยไม่ได้พกเนื้อเพลงมาด้วยครับต้องขอโทษจริงๆเลยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับขอบพระคุณมากอุตส่าห์สละเวลานะครับมาพูดคุยกับเราทั้งที่ติดประชุมอยู่ในตอนนี้นะครับ
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีแล้วก็ดีใจอย่างมากเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้กับอัสสัมชัญในครั้งนี้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
หวังว่าอัสสัมชัญนิกทุกๆท่านก็คงไปร่วมงานกันนะครับเยอะๆเลยนะครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณครับคุณบิลลี่โอแกนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับได้พูดคุยกับคุณบิลลี่โอแกนนะครับก็ถือได้ว่าเป็น อัสสัมชนิกที่มากความสามารถคนหนึ่งนะครับที่วันที่
ครับ
สิบหก กุมภาพันธ์นี้มาร่วมงานแน่ผมขออนุญาตเรียนถามคุณจิตรกมลครับในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียง
ครับ ครับ ครับ
เนื้อเรื่องพล็อตเรื่องจะเป็นพล็อตเรื่องจะเป็นยังไงจะมีอะไรประกอบต้องเอาดนตรีมาประกอบแน่นอนนะครับเป็นลักษณะยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็เพราะเรื่องนั้นจริงๆก็คือโดยหลักก็คือเราต้องการจะสร้างความรู้สึกของ
ครับ
ความภาคภูมิใจที่จริงๆเรามีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าเป็นการเหมือนกับจุดประกายให้เพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ไม่เพียงแต่ในรุ่นที่ผ่านไปเท่านั้นแต่ว่าต้องการให้ส่งทอดไปถึงรุ่นปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ก็ถึงดังนั้นเราจะเริ่มต้นจากความเป็นมาของโรงเรียนอัสสัมชัญก่อนนะครับ
อืม
นับตั้งแต่ที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆก็คือว่าพระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสว่าการพัฒนาที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการพัฒนาคน
ครับ
นะครับทั้งความรู้และความดีแต่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญอย่างที่คุณบิลลี่กล่าวคือเราไม่พัฒนาเฉพาะความรู้แต่ว่าความดีความมีจริยธรรมสำคัญตรงนี้จะทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมได้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาอย่างที่ท่านนายกสมาคมนะครับ
อืม ครับ ครับ
พี่วัลลภ เจียรวนนท์ได้กล่าวก็คือว่า ศิษย์เก่าอัสสัมชัญได้สร้างชื่อเสียงมาในหลากหลายวงการ
ครับ
ทั้งราชการทั้งทางธุรกิจ
ครับ
ทั้งทางด้านดนตรีนะครับที่มีหลายท่านอยู่ปัจจุบันนี้
ครับ
เราก็จะจุดประกายตรงนั้นให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ส่งทอดให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไป
ครับ
นะครับ
เสียงแสงและเสียงและซาวในคุณกฤษบนลงเสียง